คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับความแนะนำ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชากรชาวโลกทุกท่านนะฮะ พบกับผมเจมส์บอนด์แนะนำเกมกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆเว็บ UFALIVE24HR มีโปรโมชั่นแนะนำเพื่อน3คนรับแก้วเยติฟรี1ใบแนะนำเพื่อน5คนรับเสื้อฟุตบอลฟรี1ตัวนะครับ เข้าไปตำเข้าไปตำเข้าไปตำกันได้ วันนี้เราก็อยู่กันที่ค่าย PG ของ เกม Lucky Neko หรือแมวนำโชคกันนะครับไปลุยกันเลย เอา 70 บาทอย่าไปหยองดี ไหนๆขอล็อกหน่อยขอล็อกหน่อยโชะเชะ โชะเชะ โอ้โหไม่เข้าให้เลยเหรอจาน โอเค ได้พัดมาแล้วเรื่องใหญ่นะบอกเลย มันเคี่ยวแล้วซื้อไปเลยแล้วกัน750 70 บาทนะที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ มาครับ10 free spin ยังไงเอาคูณไปก่อนเอาคูณ8ไปแล้ว3ตัวแมว3ตัวนะครับเอาไปอีก2ตัวคูณ12กันไปแล้วโอ้โหปั๊บเขาให้ซูชิไป1คำขอวาซาบิด้วยได้ไหม โอ้โหคูณ14กันไปแล้วนี่ไงซูชิอีกแล้วโอ้โหพอดีช่วงนี้กินเจบ่อยแล้วนะขอไปกินอาหารเกาหลีเกาจีนบ้างนะ โอ้โหโวลงแต่ไม่ลงให้นะ ไม่งั้นเราเป็นเรื่อง เท่าไหร่ครับ super mega 525ไปดี ไปกันต่อคูณ16ไปดิเอากองชุดไป1ชุด160ไป นุ่มๆกันอีก4 free spin นี่เอาแมวมารัวๆไปดิคูณยี่กันไปแล้วเนี่ย เอาอีกคูณจังตังไม่จ่ายเอาไปครับ ตับเขาให้ นิดๆหน่อยๆก็เอานะโหเฮียคูณเยอะแล้วเอาคูณ30ไปดิ ไปกันต่ออีก2ฟรียังไง32ไว้ก่อนคูณจังตังไม่จ่าย โอ้โหแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับก็บวกอะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหไม้แรกก็บวกกันไปแล้ว โอ้ไปกันต่อเลยอย่างเงี้ย เอาไป30ทีคนกันเอง โอ้โหได้พัดไปก่อนเลยเป็นไงพอออกวงนอกแล้วแตกดีเหลือเกินนะ หมุนหน่อยโอ้โหมันล็อกไปหน่อยนึงโหปลาดิบก็ไม่ได้ ปั๊บเขาให้ ปั๊บเขาให้โอ้โหขอล็อกหน่อยได้ไหมเล่าโอ้โหซูชิน่าโดนมากเลยนะ ยังไงครับ อย่างเงียบนาน เอาไว้ก่อนมุบมับ โบลงไปอีกโอ้โหซูชิไปหนึ่งคำโบยังมีอยู่โอ้โหแต่ไม่ลงให้ ไม่งั้นเราเป็นเรื่อง อีก14 ทีครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถ้ามันยังไม่มานะเดี๋ยวเราใส่ต่อรัวๆนะครับอย่าไปหยอง นิ่งกริปนิ่งกริป ต้องจัดแล้วครับอย่างนี้7 ทียังไงไอ้ขอเปิดโบใส่จะได้เร็วๆหน่อยเอาพัดไว้ก่อน โชเชโอ้โหเจเป็นไง โป๊ะเป๊ะพะ มาดิผมขึ้นเบ็ดยี่ก่อนดีกว่ามา วงนอกไม่เข้าให้ใช่ไหม1,500ไปดิครับเบ็ด20 บาท5 ตัวด้วยเอาไปดิเอากับเขาสิครับ โอ้โห ไม่เกิดวันนี้จะไปเกิดวันไหนโทรแจ้งที่อำเภอได้เลย โอ้โห เอาคูณไปก่อน อีก10 ปีไง เพิ่มคูณไปทีละหน่อยทีละนิด ปั๊บเขาให้ กองชุดได้ไหมขอกองชุดหน่อยแถวแรกอ่ะโอ้โห คูณจังตังไม่จ่ายครับสูตรเดิม เอานึกว่าจะไม่ลงให้กำลังจะล็อกเลยนะนิ้วล็อกไว้ก่อนเอาแหม่มยาวๆอย่างนี้ก็สวยดีครับ กำไรไหมอย่างนี้ กำไรหรือเปล่า ปลาดิบไม่ได้นะถ้าไม่งั้นเราเป็นเรื่อง โอ้โหหมาย2ก็บวกกันมาอีกแล้วเท่าไหร่ครับ ไหลไปเกนจิไหลไป โอ้โห เลขสวยๆนะขอเลขสวยๆเลย สวยงาม980ครับพ่อแม่พี่น้องอีก4 ปีไปลุยกันต่อ อยากโดนปลาดิบอ่ะไม่งั้นก็ซูชิอ่ะขอเอาวาซาบิมาด้วยได้เปล่า ยังไงคูณ18แล้วอย่างเงียบ โอ้โห ก็ลบกันไปนิดหน่อยนะก็ถือว่าบวกไม้แรกมาก็เอามาแก้ไม้2เดี๋ยวใส่ต่อรัวๆเลยเดี๋ยวดูนะ ไม่เข้านอกให้เลยเหรอ ทำไมใจร้ายอย่างนี้เนี่ย ตุ้งแช่ไปดิ ตุ้งแช่ไปดิ โอ้โหทีเมื่อกี้ไม่เข้าให้แบบนี้เลยโอ้โหถ้าเข้าอย่างนี้นี่เกิดสองตรง โวสาลงนะ สวย อีกทีได้ไหมมา เฮ้ยเบ็ด30ไปเลย เมื่อกี้ไม่บวกใช่ไหมมารอบนี้มันต้องบวกแล้วแหละ ตัวแล้วยังไง ตัวที่4มาไหมเอาแมวไปก่อนเพื่อ ตัวที่4โอ้โหได้แล้วครับตัวที่4กับแมวอีก2ตัว ตัวที่5มาเปล่า ตัวที่5ต้องมาแล้วแหละ มาตามนัดนะครับ12อีกแล้ว ไม่เกิดวันนี้จะไปเกิดวันไหนอ่ะเบส30อ่ะ ตาแรกสวยงามลงได้สวยงามเอาใบยาวครับ สวยดิ10ได้เปล่า มาคูณไปก่อน สีแดงๆหน่อยได้ป่ะ แถวแรกอ่ะ มาลงแถว3แถวแรกดิ โหยรู้เรื่องคูณ4ก็รู้เรื่องแล้วนะ เบ็ด30ซูชิเพียบเลยไม่ลงให้นะ ไปคูณยาวๆครับคูณจังตังไม่จ่าย ขอล็อกหน่อยได้เปล่าโถเดี๋ยวมันไม่ให้อีกอ่ะ คูณ10ไปแล้วยังไงอ่ะ อีก2ที โอ้โหขอร้องล่ะ ซูชิ เอาเรื่อง ไม่ต่อ สวยงามโอ้โหไม่เกิดวันนี้จะไปเกิดวันไหน เหลืออีก1ปีนะครับโทรแจ้งอำเภอรอได้เลย ต้องแจ้งเกิดวันนี้แหละเปิดเดียวไหมโอ้โห 3,600 อ่ะ super mega โคตรเกิด ไปกันต่อครับเหลืออีก1ปีกับคูณ12ยังไง bet 30 bet 30ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเอ้ยเคไปดิกี้ โอ้โหโวมาอย่างเนี้ยยาวครับผม ดูที่ไปดิปลาดิบไปก่อนด้วยโอ้โหไหลปานน้ำบ่องตรง ไม่เกิดวันนี้จะไปเกิดวันไหนครับโอ้โห อย่างชอบเลยทิศ ไปครับ ทิศเงิน สำหรับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่านั้นสวยเว็บ UFALIVE24HR มีโปรโมชั่น คืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ ใครชอบก็ไปกดตาม กดเล่น กดสมัครตามเฮียได้เลยโธ่กำลังลุ้นๆนะเอาไปต่อครับอย่างนี้ สวยครับปลาดิบก็มาเทด้วยได้เปล่าโอ้โห เดี๋ยวผม ขึ้น bet 50ให้ดูสักหนึ่งตานะก่อนจากกันวันนี้เข้าเป็นเข้า แตกเป็นแตก คูณ2ไปดิ10ด้วยเอา10ด้วยครับ bet 50ก็มาแล้วเนี่ย โอ้โหแต่เราพอกันแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เจมส์บอนด์กันด้วยนะครับ